สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาคุยพวกท่านเรื่องระบบ MGM ผม MGM ก็คือ Member Get Member ผมดัดแปลงมาจาก MLM ผมเอาจุดที่ผมไม่ชอบ ในเรื่องของ ขายตรงทั่วไป ผมดัดแปลงจนกระทั่งทุกวันนี้ผมเชื่อมั่นว่า MGM เนี่ยเป็นระบบที่ดีที่สุดละคุณจะขายก็ได้ ไม่ขายก็ได้ นะถ้าคุณชักชวนมาเป็นสมาชิกขายคุณก็ได้ตังค์เวลาคุณขึ้นตำแหน่งถึงสุดๆจะสุดขนาดนั้นแล้วแต่เราไม่อั้นคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเดือนไหนที่คุณทำไม่ได้ตำแหน่งไม่ลดครับเราเรียกว่าขึ้นแล้วขึ้นเลย นี่ก็คือจุดดีของเรา คุณเป็น downline ของ upline คุณนะ upline คุณอาจจะไม่ทำงาน คุณเป็นคนทำงาน คุณสามารถแซงได้เลย upline คุณมีหน้าที่อย่างเดียว ชักชวนคุณเข้ามาอยู่ในวงการนี้ แล้วสิ่งที่คุณขายนะเขาก็กินค่าแนะนำคุณ1%แต่ถ้าตำแหน่งคุณยังน้อยกว่าเขาเขาก็กินค่าแนะนำคุณ ค่าตำแหน่งคุณตั้งแต่ 3% ยันสูงสุดถึง 8% เท่านั้นเองถ้าคุณสามารถที่จะเป็นมืออาชีพนะคุณมีลูกทีมนะผมวิเคราะห์อย่างเดียวอะนะ ถ้าคุณมีลูกทีมเกิน200คน ภายใน2ปีผมเชื่อว่าคุณมีได้เป็นแสนแน่ เพราะฉะนั้นสโลแกนผมมีได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ MGM นะ เปรียบเสมือน คุณสร้างเครือข่าย ลึกกี่ชั้นก็ได้ ไม่จำกัดนะปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีสมาชิก1คนเนี่ยนะที่มีคนที่ติดตัวเขาประมาณ1,000 เศษเราเรียกว่า downline ที่ติดตัวเราแล้วถ้าในจำนวน 1,000 เศษเนี่ยแตกไปอีกเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนเนี่ยอีกเกือบ 30,000 กว่าคน เชื่อได้ว่าอีกสัก5ปีคนคนนี้มีสมาชิกเป็นแสนละในอดีต ผมใช้เวลานะฮะ24 ปีซึ่งทำระบบเก่าผมมีสมาชิกแค่ 6,000 กว่าคนตั้งแต่ปี 53 ที่ผมคิดค้นระบบ MGM สำเร็จเริ่มต้นในปี 53 ปัจจุบันนี้ 62 9 ปีผมใช้เวลา 24 ปีมีสมาชิก 6,000 กว่าคน แต่ใช้ระบบ MGM เนี่ยแค่ 9 ปีอ่ะปัจจุบันนี้สมาชิก 190,000 ละ เชื่อแน่ว่าเดือนหน้าอีกเดือนนึงอ่ะเป็น 200,000 คนปัจจุบันนี้เนี่ยนะสมาชิกผมเนี่ยสมัครเดือนนึงประมาณ 5,000 กว่าคนอีก 10 ปี ผมมีสมาชิก 1 ล้านคน ถ้าเรามาวิเคราะห์กันประชาชน70 ล้านคน เอา 190,000 ไปหาร70 ล้านคนเท่ากับ370 คน สมาชิกผม1คนดูแลคน370 คนแต่ถ้าอีก10 ปีล่ะประชากรอาจจะ75 ล้านคน แต่สมาชิกผมมี1 ล้านคนแล้วล่ะพวกท่านเข้ามาก่อนก็ศึกษากับเราเลยเดิมที มีสโลแกนว่ามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนเนี่ยหลายคนลองจีหาว่าผมเนี่ยคงหลอกเขาแต่ปัจจุบันนี้นะมีคนมีรายได้เกิน500,000ละ เชื่อแน่ว่าเดือนหน้าต้องเลย600,000ละ แล้วมีหลายๆคนที่ใช้เวลา18 เดือนมีรายได้เกินแสนต่อเดือนละ ล้วนแล้วแต่ MGM เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีรายได้ MGM ซึ่งสิ่งที่เราภูมิใจสุดคือถูกต้องตามกฎหมายเราไม่หลอกลวงใครไม่สร้างภาพแต่ได้ทุกคนได้หมดสิ่งที่เราพูดกับสังคมได้ นะ เราถามว่าเราระบบ MGM เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับประกันภัยเนี่ย เราไปสร้างให้ประชาชนมีสวัสดิการใช่ไหมล่ะ ในเมื่อโรงพยาบาลของรัฐนะ ยังไม่สามารถดูแลคนไข้ได้ มากมีลูกค้าแขนหัก มีแต่พรบอย่างเดียวรักษา 80,000 ไปลองนอนโรงพยาบาลของรัฐนอนโรงพยาบาลของรัฐบอกหมอยังไม่พร้อม ต้องพันเฟือกไป20 วัน ถึงจะรอหมอผ่าตัด ถ้าคุณซื้อประเภท3อีกสักฉบับหนึ่งอย่างน้อยๆคุ้มครองสัก300,000เป็น 380,000 คุณไปชนใครแขนหักคุณนอนเอกชนก็ได้นะ 200,000 อยู่ละ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ระบบ MGM ก็มาประยุกต์ว่าทำให้ประชาชนมีสวัสดิการมากขึ้นมากขึ้นแล้วทุกบาททุกตังค์เสียภาษีด้วยตามกฎหมายกำหนดเลยทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายหมดนะนี่คือสิ่งที่ภูมิใจเพราะฉะนั้น MGM ไปไหนทุกคนรวยหมดครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณ ก็ทำได้ครับ